ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนฟ้ามีเครื่องสำอางในเซเว่นของแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะคะที่น่าสนใจมากๆเลยนะบอกได้เลยว่าคำเคลมของเขาเขาบอกว่าเหมาะสำหรับคนผิวปกติจนถึงคนผิวมันเลยนะคะฟ้าเป็นคนที่ผิวมันนั่นเองนะคะก็เลยอยากจะลองดูนะว่ามันเป็นอะไรยังไงเนาะอยากรู้ใช่ไหมคะว่าคืออะไรนี่เลยค่ะทุกคนอันนี้นะคะเป็น merrez'ca skin up liquid foundation เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะคะอันนี้คือสี light beige เนาะเหมาะสำหรับคนที่ผิวขาวเหลืองนะคะอันนี้คือเป็นแบบซองนั่นเองเนาะซึ่งหาซื้อที่ เซเว่นอีเลฟเว่น เนาะอ่ะทุกคนสิ่งที่ฟ้าบอกว่าไม่น่าสนใจคืออะไรรู้ป่ะเขาบอกว่าเจ้าตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่ผิวปกติจนถึงผิวมันใช่ไหมทุกคนแล้วก็ช่วยในเรื่องของการปกปิดรอยคล้ำได้อย่างดีนะแล้วก็บอกลาผิวหมองคล้ำเผยผิวขาวกระจ่างใสนะจ๊ะแล้วก็ควบคุมความมันบนใบหน้านะคะยาวนานตลอดทั้งวันด้วยเนาะเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวฟ้าจะมาลองเนื้อทุกคนได้ดูนะว่ามันเป็นอะไรยังไงเนาะนี่นะคะทุกคนเนื้อผลิตภัณฑ์เขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะแล้วก็จะวนที่หลังแขนให้ดู สีเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวมาลองดูที่หน้าซิว่าฟ้าสามารถใช้แล้วรอดหรือเปล่าเพราะฟ้าเป็นคนผิวขาวเหลืองไง อันนี้คือลองกับหน้าฟ้านะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ เอาล่ะทุกคนอย่ารอช้าฟ้าว่าฟ้าจะเริ่มลองใช้แล้วว่ามันเป็นอะไรยังไงนะคะเดี๋ยววันนี้ฟ้าจะใช้มือในการเกลี่ยทั่วใบหน้าเลยเนาะจะไปดูซิว่าประสิทธิภาพของเขาถ้าใช้มือแล้วจะเป็นอะไรยังไงนะคะโดยที่เราไม่ต้องใช้ฟองน้ำเนาะฟ้านะคะจะใช้วิธีการกดกด tap tap นะคะค่อยๆแบบกดกด tap tap ไป นี่เลยค่ะทุกคนหลังจากที่ฟ้าทาเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะผิวหน้าก็จะดูขาวกระจ่างใสขึ้นใช่ไหมคะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวฟ้าขอตัวไปแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะเดี๋ยวจะกลับมาให้ทุกคนได้ดูนะคะว่า finish look หลังจากการแต่งหน้าเสร็จจะเป็นอะไรยังไงเนาะแล้วนึงนะคะโอเคค่ะทุกคนหลังจากที่ฟ้าแต่งหน้าเสร็จแล้วปุ๊บ finish look ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะซึ่งแต่งง่ายมากๆเลยก็แต่งแบบใสๆนะคะโอเคทุกคนหลังจากที่ฟ้าใช้ merrez'ca นะคะเดี๋ยวฟ้าจะมาพูดสรุปโดยรวมแล้วกันเนาะว่าเจ้าตัวนี้ดีอะไรยังไงนะคะ foundation ของแบรนด์ merrez'ca เจ้าตัวนี้นะคะขอพูดในเรื่องของการปกปิดก่อนละกันเนาะการปกปิดรอยหมองคล้ำใต้ตารอยแดงตรงซอกจมูกสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอคือเขาปกปิดได้ธรรมชาติและดูสุขภาพดีมากๆเลยนะคะทำให้ผิวหน้าฟ้าดูขาวกระจ่างใสเห็นปะรู้สึกแบบโอเคมากๆเลยนะทุกคนแต่ว่าการปกปิดพวกรอยสิวรอยจุดด่างดำตรงแก้มประมาณเนี่ยทุกคนซึ่งมันก็ไม่ได้ปกปิดเยอะอะไรมากขนาดนั้นมันทำให้รอยจุดด่างดำเราดูจางลงนั่นเองนะคะฟ้าก็พยายามแบบบิวเพิ่มมาทุกคนซึ่งมันก็แบบแค่จางอะแต่มันไม่ได้หายไปเลยแนะนำไม่ใช้คอนซีลเลอร์เพิ่มนะคะเพื่อความปกปิดแนบเนียนและมิดชิดนั่นเองเนาะในเรื่องของรูขุมขนนะคะคือเขาไม่ได้เบลอรูขุมขนฟ้าทุกคนซึ่งรูขุมขนฟ้าก็ยังเห็นชัดอยู่นะคะมันก็แบบถามว่าน่าเกลียดไหมมันก็เฉยๆนะมันก็ไม่ได้แบบดูน่าเกลียดขนาดนั้นนะคะแล้วก็ ในเรื่องของเนื้อผลิตภัณฑ์ของเขาหลังจากที่ฟ้าลองทาด้วยมือนะทุกคนซึ่งลงด้วยมือคือง่ายมากเกลี่ยง่ายมากนะคะแล้วก็พอหลังจากลงเสร็จใช่ปะนี่คือฟ้าไม่ได้ลงแป้งทับเลยนะคะคือเขาก็จะเปลี่ยนเป็นเนื้อ matte เลยเห็นไหมทุกคนซึ่งมันก็ถือว่าโอเคกับคนที่ผิวมันเลย foundation ที่เป็นเนื้อ matte อย่างเงี้ยคนผิวมันน่าจะชอบนะเพราะว่ามันคุมมันได้ดีนะคะผิวหน้าโดยรวมองค์ประกอบโดยรวมคือแบบเป็นคนที่ดูผิวสุขภาพดีมากๆเลยนะคะผิวขาวก็จางใสเนาะแล้วก็ หน้ากับคอคือมันก็ยังไปในเฉดเดียวกันนะคะเพราะฟ้าเป็นคนที่ผิวขาวเหลืองแล้วก็ถือว่าใช้ได้เลยนะจ๊ะและเจ้าซองนี้นะคะหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยนะคะราคาก็อยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะคะโอเคค่ะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe นะคะแล้วกดแชร์ฟ้าด้วยนะคะที่สำคัญค่ะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้าด้วยนะคะเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ทุกคนจะได้ไม่พลาดนะคะวันนี้ก็ไปละบ๊ายบายสวัสดีค่ะจุ๊บ